สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดห้วยแก้ว วันนี้จะมาทำโครงการอาหารกลางวัน
วิชาการงานชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
และวันนี้เราจะไปลงสีข้าวที่บ้านป่าตันเพื่อไปเอาข้าวแกบแกง
เพื่อมาทำเป็นพื้นสำหรับเลี้ยงไก่ไข่ ไปไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงสีแล้วนะคะ เราจะเข้าไปเอาข้าวเปลือกกัน
ไปไหนหน่อย
เด้อ
อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่อาหารไก่นะคะ นี่ก็จะเป็นที่ใส่น้ำที่ใส่ไข่แล้วก็ที่ฟักไข่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาเปลือกข้าวลงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยี การเกษตรประจำตำบลห้วยแก้วเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือพ่อสีอินนะคะ วิทยากรประจำศูนย์ ศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ของตำบล วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีเลี้ยงไก่ให้กับพวกเราค่ะ
ตอนนี้ จะ
เสียงดังอ่ะ
เดี๋ยวมันจิกไง มิกมิกกลับ สรุปสรุป เอากล้องอ่ะ
เชิญค่ะ
นั่งลงใกล้หางเออนะ ยกนิ้ว
อ๋อมีจ้ะ
ในโครงการอาหารกลางวันเพื่อเด็กนักเรียนของเรา ตอนนี้มีไก่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว ที่เป็นไก่ตัวเมีย ยี่สิบสี่ ตัว และไก่ตัวผู้อีกหนึ่งตัว ผลผลิตที่ได้ต่อวันของเราก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ ฟองค่ะ พวกเราจะไปเก็บไข่เพื่ออาหารกลางวันวันนี้กันค่ะ
นี่นะคะคือไข่ไก่ที่เราจะมาเก็บกันนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะการเก็บไข่ของเรานะคะ และนี่นะคะคือผลผลิตไข่ไก่นะคะ ที่เราเก็บได้เช้านี้นะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมาเก็บอีกรอบหนึ่งแต่ในตอนเช้านี้เรายังเก็บได้แผง แถวเดียวอยู่นะคะ
อันนี้เมนูคือผัดซีอิ๊วนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากไข่ไก่ของนักเรียนนะ สำหรับกิจกรรมนะครับในการเรียนรู้ โครงการอาหารกลางวันของนักเรียนนะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยงไก่นะครับเนาะแล้วก็ การการเลี้ยงของเราเนี่ยก็คือการ ที่เรียกว่า learning by doing คือการเรียนรู้โดยการลงมือทำนะครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องนำองค์ความรู้ที่เราไปหาได้นะครับมา ใช้ในการเลี้ยงไก่นะทำให้แม่ครัวนะครับในการทำอาหารกลางวันของพวกเรานะครับ มาขายแม่ครัวนะครับ แล้วก็เหลือจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการแปรรูปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผลผลิตมันมากขึ้นนะครับ เราก็จะนำไปแปรรูป อาจจะไปทำเป็นอาหารหรือว่า อะไรขนมนะครับขนมนะครับ ซึ่งอาจจะไปทำเป็นเค้กแบบจะกินเนี่ย
ยาค่ะ ส่วนวันนี้ ไข่ที่เราเก็บได้นะคะคือ แปดฟอง วันที่เก้าได้แปดฟองค่ะ
แปดฟอง รวมเป็นเท่าไหร่
รวมเป็น
บวกเมื่อวานยี่สิบห้า
รวมเป็นทั้งหมด
สามสิบสามฟอง
สามสิบสามฟองนะคะ
อ่า ขายแม่ครัวไปสามสิบฟอง
ขายแม่ ขายแม่ ขายให้แม่ครัวไปสามสิบฟอง
อ่า เหลือกี่ฟอง
ตอนนี้เราก็เหลือสามฟอง
สามฟอง อืม
ตามที่คณะกรรมการบริหารกองทุนโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา ได้จัดสรรงบประมาณนะครับให้กับโรงเรียน เพื่อเป็นโครงการอาหารกลางวันนะครับ โดยนำเอาดอกผลจากโครงการ มาสนับสนุน ให้กับ โรงเรียนต่างๆ เพื่อเป็น สนับสนุนอาหารกลางวันนะครับ โรงเรียนวัดห้วยแก้วก็ได้รับงบประมาณส่วนนี้มานะครับ ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการทักษะอาชีพ การเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ให้กับ นักเรียนได้ฝึกนะครับในการ เลี้ยงไก่ ได้ลงมือปฏิบัตินะครับ ทั้ง การเลี้ยงดูการดูแลรักษา รวมถึงการเก็บผลผลิตนำผลผลิตไปจำหน่าย แล้วก็ จัดทำบัญชีนะครับ ซึ่งส่วนนี้นอกจากเด็กได้ลงมือปฏิบัติเองได้แก้ปัญหาจากสิ่งที่เขา พบเห็น นักเรียนก็ยังสามารถนำผลผลิตนั้นไปจำหน่ายสร้างรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ และที่สำคัญก็คือ เด็กนักเรียนได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับ มีความปลอดภัย ไร้สารพิษตกค้างนะครับ เพราะเรา ผลิตเองนะครับ ส่งผลให้สุขภาพของเด็ก สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะเรียนรู้ ต่อไปนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางคณะกรรมการบริหารกองทุนนะครับ ที่มอบโครงการดีๆให้กับนักเรียน ก็ต้องกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
ผัดไทย ผัดซีอิ๊ว ไหนกินให้ครูดูหน่อย ผัดซีอิ๊วอะ
สวัสดีค่ะ มาทำเป็น ผัดซีอิ๊วนะคะ แบบอร่อยอร่อย นี่นะคะ ไข่ที่เราเก็บมาแล้วเราเอามาจำหน่ายให้กับแม่ครัวนะคะเราก็ แม่ครัวก็ได้มานำมาแปรรูปเป็นผัดซีอิ๊วนะคะ ให้พวกเราได้ทานกันค่ะ